หน้าจอ Super AMOLED ขนาดใหญ่ที่ Samsung ขึ้นชื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่สดใส สีสันคมชัดและสว่างมากพอสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง Refresh Rate สูงช่วยให้การเลื่อนหน้าจอแอร์และเล่นเกมไหลลื่นไม่สะดุด ใครที่ชอบดูหนังซีรีส์หรือเล่นเกมกราฟิกหนักๆ จะต้องประทับใจกับคุณภาพการแสดงผลที่เหนือกว่าอย่างแน่นอน กล้องถ่ายภาพของ Galaxy เอ ห้าสิบห้า Pro ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดกล้องหลักความละเอียดสูงเก็บรายละเอียดได้คมชัด แม้ในสภาวะแสงน้อยก็ยังคงได้ภาพที่สว่างและชัดเจน เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ช่วยประมวลผลภาพอัตโนมัติทำให้ภาพถ่ายออกมาสวยงามโดยไม่ต้องแก้ไขมาก กล้อง ultra wide ให้มุมกว้างเหมาะกับการถ่ายวิวทิวทัศน์หรือกลุ่มเพื่อน ส่วนกล้องมาโครก็เก็บรายละเอียดใกล้ๆได้อย่างน่าประทับใจและที่ขาดไม่ได้คือกล้องหน้าซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อสายเซลฟี่โดยเฉพาะ ภาพถ่ายที่ได้มีความคมชัดสีผิวเป็นธรรมชาติและฟีเจอร์ Beauty ที่ปรับแต่งได้อย่างลงตัว ประสิทธิภาพของ เอ ห้าสิบห้า Pro มาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่ทรงพลัง ทำงานร่วมกับแรมความจุสูงทำให้การใช้งานหลายแอปพร้อมกันไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมออนไลน์ งานเอกสารหรือการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นทุกอย่างลื่นไหลตอบสนองอย่างรวดเร็ว ระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดยังถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย Interface สวยงามและมีฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ แบตเตอรี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยความจุที่มากเพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันโดยไม่ต้องกังวล แม้จะใช้งานหนักเล่นเกมต่อเนื่องหรือสตรีมวิดีโอก็ยังเอาอยู่ และที่สำคัญคือรองรับการชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลา ไม่ต้องรอนานก็พร้อมออกไปใช้งานต่อได้ทันที เหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็วทุกด้าน ระบบเสียงและความบันเทิงก็ไม่แพ้กัน ลำโพงสเตอริโอให้เสียงที่ดังคมชัดและมีมิติใครที่ชอบฟังเพลงหรือดูคอนเสิร์ตออนไลน์จะต้องชอบคุณภาพเสียงที่สมจริง และเมื่อใช้หูฟังแบบไร้สายก็ยิ่งได้คุณภาพที่ดีขึ้นด้วยการรองรับเทคโนโลยีเสียง Hi-Res ในแง่ขององค์การเชื่อมต่อ Galaxy เอ ห้าสิบห้า Pro รองรับ ห้าจี เต็มรูปแบบทำให้การดาวน์โหลดหรืออัปโหลดข้อมูลรวดเร็วทันใจ การสตรีมคอนเทนต์ความละเอียดสูงไม่มีสะดุด เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบ Wi-Fi เวอร์ชันใหม่ที่เสถียรมากขึ้นและประหยัดพลังงาน สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย Samsung จัดเต็มด้วยระบบสแกนนิ้วบนหน้าจอที่แม่นยำและรวดเร็ว รวมถึงระบบสแกนใบหน้าที่ทำงานได้อย่างราบรื่น ข้อมูลต่างๆ ยังได้รับการปกป้องด้วย Samsung Knox ที่ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับผู้ใช้ในทุกสถานการณ์ เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Galaxy เอ ห้าสิบห้า Pro ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ชาวไทยได้อย่างดี ด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคุณสมบัติระดับพรีเมียมที่ได้ ทั้งกล้องสวยหน้าจอคมชัดแบตอึดและประสิทธิภาพที่ครบเครื่องทำให้เหมาะทั้งวัยรุ่นที่ชอบเล่นเกมและถ่ายรูป หรือผู้ใหญ่ที่ต้องการสมาร์ทโฟนเพื่อการทำงานและความบันเทิงในเครื่องเดียว สรุปแล้ว Samsung Galaxy เอ ห้าสิบห้า Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่มีดีไซน์พรีเมียม ฟีเจอร์ครบกล้องสวยแบตเตอรี่ทน และประสิทธิภาพสูงเหมาะกับผู้ที่มองหามือถือที่ตอบสนองการใช้งานครบทุกด้านในราคาที่คุ้มค่า ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่สำหรับปีนี้ Galaxy เอ ห้าสิบห้า Pro คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดสำหรับชาวไทยทุกคน